สวัสดีค่ะ วันนี้ Health Connect ค่ะ จะพาไปที่ระยองฮิ <laughs> พาไปดู Healthy ระยองค่ะ เพราะว่าเป็นต้นแบบของเมืองสุขภาวะ ซึ่งที่นี่นะคะ เป็นการเริ่มต้นขับเคลื่อนรูปแบบดีๆ ในการสร้างสุขภาวะให้กับคนไทยค่ะ
สุขภาพดี นอกจากเริ่มต้นที่ตัวเองแล้ว การมีเมืองที่ดีก็ช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้ด้วย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส จึงสานพลังกับภาคีเครือข่าย ออกแบบและพัฒนาเมืองสุขภาวะ ภายใต้โครงการวางผังแม่บทเมืองสุขภาวะเพื่อรองรับวิถีใหม่ ขับเคลื่อนที่จังหวัดระยอง Healthy ระยอง อีกหนึ่งความร่วมมือที่สสส และภาคีเครือข่าย ร่วมกันออกแบบและพัฒนาเมืองสุขภาวะที่ดีให้กับคนระยอง เพราะการมีสุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับการมีเมืองสุขภาวะที่ดีของเมืองนั้นๆด้วย Healthy ระยอง ต้นแบบเมืองสุขภาวะ ความร่วมมือของหลายๆหน่วยงานจนนำมาสู่การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการจัดทำผังแม่บทเมืองสุขภาวะเพื่อรองรับวิถีใหม่ โดยการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน ภาคส่วนต่างๆในจังหวัดระยองกว่า สิบสี่ องค์กร ร่วมกันออกแบบและพัฒนาให้จังหวัดระยองเป็นต้นแบบเมืองสุขภาวะแห่งการเรียนรู้
การร่วมมือกันในการทำเป็นต้นแบบสุขภาวะเนี่ยนะครับจะให้คนที่อยู่ในสังคมเมืองอุตสาหกรรมได้ได้มีภาวะความเป็นสุขในทุกมิตินะครับโดยการนำร่องจากการที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่เขาจะนำองค์ความรู้แล้วก็จะ เอาไปให้ประชาชนในชุมชนและความสุขก็ไม่ใช่แต่ว่ามีรายได้เยอะเท่านั้นแต่ว่าความสุขของเราอยู่ที่การมีสุขภาพที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีการใช้ชีวิตที่ดีอย่างมีความสุขได้ในเมืองที่มีสุขภาวะที่ดีเพราะเรามีทรัพยากรที่มีค่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำให้มันมีชีวิตขึ้นมา ความมีชีวิตก็การคือการการเข้าใจถึงการใช้ชีวิตร่วมกันการเสริมสร้างชีวิตชีวาใน ในทรัพยากรที่เรามีอยู่ ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเป็นต้นทุนที่เรามีแต่ว่าเราจะมาเริ่มในการสร้างการมีส่วนร่วมและการเริ่มที่จะให้ทุกคนเห็นภาพ ภาพปลายทางพร้อมกัน
โดยระยองมีต้นทุนและศักยภาพ ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งผลิตอาหาร รวมถึงกลุ่มคนที่เห็นความสำคัญของการพัฒนาเมืองสุขภาวะ สสส จึงร่วมกับสถาบันอาสมศิลป์ ออกแบบเมืองระยองให้ตอบโจทย์สุขภาวะ จากความต้องการและต้นทุนของพื้นที่ ผ่านกิจกรรมทดลองใช้พื้นที่สุขภาวะ คือ ส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ พายเรือและล่องเรือศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน นิทรรศการแนวคิดการพัฒนาเมืองสุขภาวะ หก องค์ประกอบชุมชนสุขภาวะ จัดจำหน่ายสินค้าส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชน
ก็ส่วนนี้เป็นเป็นเรื่องที่สสสร่วมกับทางสถาบันอสมศิลป์นะคะมาช่วยในเรื่องของการออกแบบเมืองสุขภาวะ ภารกิจหน้าที่ของของสสสเราเนี่ยต้องการให้มีเมืองสุขภาวะเกิดขึ้นทั่วประเทศไทย เป็นการออกแบบพื้นที่เพื่อตอบความต้องการของพื้นที่ ซึ่งในนี้มันจะมีอปทร่วมกันหลายแห่ง แล้วเขาก็จะมาให้ออกแบบว่าพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถพัฒนาไปเป็นพื้นที่ เช่น เป็นลานกีฬาสำหรับผู้สูงอายุ เป็นลานจัดกิจกรรมสันทนาการของชุมชนได้ไหม หรือจะเป็นจัดให้มีตลาดชุมชนได้ไหม หรือว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวจากจุดที่เขามีอยู่ อย่างที่พี่บอกว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันมีเขาเรียกทุนเดิมที่เขามีอยู่ คนเราเนี่ยมันต้องมีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าหากคนเราเนี่ยมีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตดีนะคะ บริโภคอาหารที่เขาเรียกอะไรถูกหลักโภชนาการเหมาะสมสมวัยนะคะ คนเราก็จะมีเขาเรียกสุขภาพ มีเขาเรียกอะไรนะ มีกำลังแล้วก็ไม่เป็นภาระต่อสังคม แล้วก็ทำประโยชน์แก่ชุมชนได้
การขับเคลื่อนระยองให้เป็นเมืองสุขภาวะแห่งการเรียนรู้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นให้อีกหลาย ๆ จังหวัดได้ปรับเปลี่ยนการวางผังเมืองไปสู่การพัฒนาพื้นที่สุขภาวะ เพื่อทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเท่าเทียมกัน โดยการออกแบบวางผังให้ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของเมืองและคนในด้านสุขภาวะ มี หก องค์ประกอบด้วยกันคือ หนึ่ง สภาพแวดล้อมเมืองและธรรมชาติที่ดี สะอาด ปลอดภัย สอง แหล่งผลิตและจำหน่ายอาหารปลอดภัยที่ทุกคนเข้าถึงได้ สาม เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ สี่ เข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงในทุกช่วงวัย ห้า ส่งเสริมความสัมพันธ์ทางสังคมที่เข้มแข็งผ่านกิจกรรมการมีส่วนร่วมและการรวมกลุ่มต่างๆ หก สวนสาธารณะและพื้นที่นันทนาการสีเขียวที่เพียงพอและครอบคลุม ซึ่งสสสและภาคีเครือข่ายเชื่อว่าทุกพื้นที่สามารถปรับเปลี่ยนไปสู่การเป็นเมืองสุขภาวะเพื่อรองรับวิถีใหม่ได้ตามบริบทต้นทุนและศักยภาพของเมืองนั้นๆได้ เพื่อก้าวสู่เป้าหมายร่วมกันคือประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติ
ผังเมืองดีๆ ก็จะเอื้อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดีค่ะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างเท่าเทียมกันด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะกับ Health Connect ค่ะ